อันนี้ศีรษะ ศีรษะเขาอยู่ข้างล่างแล้วนะเขากลับหัวแล้ว นะ แนวกะโหลกศีรษะแบบนี้นะ อันนี้นิ้วมือเห็นไหม
อืม
เนี่ยเป็นนิ้วมือเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยดิ้นอยู่
อุ้ยน่ารักจังเลย
เอ่อดิ้นอยู่ นิ้วมือ อ๋อเห็นแล้ว แหลมเชียว จู ไข่ ลูกชายนะ
ค่ะ
เห็นไหมเห็นแหลมแหลมไหม
เห็นค่ะ
เออ อ่าถ่ายดูพอดีเลยอ่ะ อันนี้ก็หัวใจเขานะ
อืม
หัวใจ นี่กระดูกสันหลัง
ค่ะ
กระดูกสันหลังก็โอเคดูก็โอเคก็แนวตรงดีนะกระดูกสันหลัง
ค่ะ
ตรงนี้เลย นี่ก็เป็นก้นก้นอยู่ข้างบนนะ โอ้โหแหลมเลยลูกชายแน่นอนนะ นะ ถ่ายอีกรูปหนึ่ง อันนี้ก็เป็นขาเขาละ
ค่ะ
ต้นขานี่กระดูกต้นขาข้างนี่กระดูกต้นขาอีกข้างหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นเท้า
อืม
นิ้วเท้าอยู่ตรงนี้นะ เท้าข้างหนึ่ง เอาแล้วนี่
หัวเขาอยู่ข้างบนตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหม
หัวอยู่ข้างล่างอยู่
เอ้ยไม่ข้างล่างตรงตรงรูป
อ่าหัวหนาวหัวหนาว
ค่ะ
อันนี้ต้นขาอีกข้างนะขาข้างนี้เห็นแล้วนะนี่นี่เท้านิ้วเท้าอยู่นี่อันนี้ต้นขาอีกข้างหนึ่งลองไล่ดูซิ
ค่ะ ค่ะ
เท้าเขาอยู่ตรงไหนขาข้างนี้ อ่าเนี่ยเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้นขาข้างหนึ่ง ไปไหนละเอาไป
แต่เขาดิ้นเก่งเนี่ย
อ่านะ เนี่ยเนี่ยนะอันนี้เป็นเป็นหน้าแข้งอันนี้เท้าอีกข้างอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ขาสองข้างก็มาไขว้กันอยู่ นี่เท้าสองข้างโอเคครบดี นี่ก็เป็นตัว กระดูกสันหลังอันนี้หัวใจอันนี้เป็นกระเพาะอาหาร
อืม
อันนี้ก็ข้อศอกมั่งเนี่ยนี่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 นิ้วมือเห็นป่ะ เนี่ยนิ้วมือข้างหนึ่ง อันนี้อันนี้เป็นแขนอันนี้มืออันนี้นิ้วมือเนี่ยเนี่ยนิ้วมือเนี่ยดิ้นดิ้นอยู่เลย เนี่ยกลางนิ้วเลยเห็นนิ้วเลย เห็นนะนิ้วมือ อ่ะดูหน้าเขาหน่อยอ่ะนี่นี่นี่กระบอกตา อันเนี้ยอ้าอ้าปากเห็นปากไหม
เห็นไหมคะ
นี่นี่ริมฝีปากนะ
ค่ะ
ล่างบนเนี่ยดีครบดีไม่แหว่งนะเออพอดีอ้าปากพอดีเลย อืม เห็นไหมเนี่ยริมฝีปากเขา อันนี้แขนอีกข้างอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ต้นแขนนี่ต้นแขนก็นี่ข้อศอกนี่นะแขนแขน
ค่ะ
เอามือดูมือซิไปทางไหนอยู่ มือเอาไปซ่อนตรงไหนอ่ะ อ่านิ้วมือเห็นไหม
อืม
อ่าเนี่ยเนี่ยนิ้วมืออยู่ตรงนี้นะ
เขาที่มันเป็นสะท้อนแสงแล้วเป็นเล็บเหรอคะ
กระดูก
อ๋อกระดูก
นี่เป็นกระดูกฮะเนี่ยนิ้วมือนะ
ค่ะ
เห็นนิ้วมือโอเค มือสองข้างครบเห็นแล้ว
ขาสองข้างมือสองข้าง
ขาสองข้างก็เห็นแล้วนะ
โจก็เห็นละ
อันนี้หัวใจ สี่ห้องหัวใจเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ครบดีตำแหน่งดีนะ เนี่ยหัวใจ อันนี้ก็เป็นศีรษะ
อันนี้วัดอะไรครับหมอ
วัดความกว้างกะโหลกศีรษะ ก็โตใช้ได้นะ ยี่คำนวณมาเอ่อยี่สิบเอ็ด วีคสี่ day จากประจำเดือนประมาณยี่สิบ บวกใช่ไหม
ค่ะ
ก็ใกล้เคียงกัน มันจะไม่เป๊ะเป๊ะอะนะ เอาใกล้เคียงกันก็โอเคละ อีกอันหนึ่งก็คือมันใหญ่กว่าที่เราประจำเดือนเราก็ยิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด รกดีรก ไม่มีรกเกาะต่ำนะรกอยู่ด้านหลัง น้ำคร่ำดี อ่ะจบมีอะไรถามไหมจะดูอะไรไหม
ยังไม่เห็นหน้าใช่ไหมคะถ้า
หน้ามองไม่เห็นหรอกมันคือสองมิติมันเห็นเหมือนกระดูกมันเหมือนมันดูกระดูกเห็นข้างใน
อ๋อ อ๋อ อืม
ถ้าจะดูหน้าดูผิวอันนี้ต้อง ต้องอ่าดูแบบสี่มิติ
ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆก่อนเนาะ
มันเหมือน เอ่ออันนั้นคือแบบดูแบบเหมือนกล้องถ่ายรูป เห็นแบบเห็นหน้าอะไรอันนี้ต้องดูแบบสี่มิติ แต่ถ้าสองมิติมันมันดูข้างในอ่ะ